คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 7 เดือนมกราคมปี 64 นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ ฮานอยพิเศษออก 276 ค่ะกับ 60 นะคะ ปกตินะคะเพื่อนๆออก 402 กับ 47 นะคะ ส่วน VIP ออก 026 กับ 42 นะคะ 276 เป็นเลขเดิมเลยนะคะเพื่อนๆ เลขของเมื่อวานเลยค่ะออก เราเข้าปกตินะคะ เลขในตารางฮานอยมี 02 เราเข้า 02 ตรงๆเลยนะคะเพื่อนๆส่วน 74 นะคะ เลขอยู่ในตารางฮานอยเลยค่ะ แต่ต้องไม่ได้เจาะออกมาให้นะคะเพื่อนๆ ส่วน 42 นะคะเพื่อนๆ เราเลขก็อยู่ในตารางฮานอยนะคะ แต่ต้องไม่ได้เจาะออกมาเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ เราเข้าแต่ 02 นะคะ เราไปดูแนวทางฮานอยงวดวันที่ 7 กันเลยค่ะเพื่อนๆ มีเลข 9 นะคะ เลข 2 ค่ะ เลข 8 ค่ะ เลข 0 เลข 5 เลข 7 ตัวสุดท้ายก็คือเลข 4 นะคะ เลขเด่นอยู่ตรงกลาง เลข 0 กับเลข 5 นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะ เลข 0 ก็จะมี 05 นะคะ 08 ค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือ 09 นะคะ มี 52 ค่ะ 54 นะคะ มี 57 ค่ะ ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆ กันเลข 8 ค่ะ มี 81 นะคะ 87 ค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือ 89 นะคะ ส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆ ต้อมชอบ 91 ค่ะ 92 นะคะ 94 ค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือ 97 นะคะเพื่อนๆ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเล่นเลขวิ่งกับเลขรูดนะคะ วิ่งเลข 0 รูดเลข 5 เน้นๆเลยนะคะ อนคะอย่างที่ต้อมบอกไว้ทุกคลิปเลยนะคะ ว่าอย่าลืมตัวกลับต้อมชอบเป็นพิเศษเลยนะคะ ตัว 81 ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ชอบเลขที่ต้อมเจาะออกมาให้นะคะ สามารถนำเลขในตารางฮานอยไปจับคู่กันเอง หรือไปจับคู่กับเลขที่เพื่อนๆชอบได้นะคะ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ถูกหวยร่ำรวยเงินทองค่ะ วันนี้ต้อมพารวย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ